สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 197 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ มีทั้งพระเก่าพระสวยพระกุนะคะ มากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรรุ่น M16 วัดพิกุลทอง เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวยมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมน่าใช้ค่ะ ผิวไม่เปิดเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ M16 สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทัดวัดคฤหัสถ์กรุงเทพเนื้อทองผสมเก่ามากนะคะ แต่สภาพสวยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อทัดวัดคฤหัสถ์นะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2536 เนื้อทองแดงต่อโค้ดสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ต่อโค้ดด้านหน้าเหรียญสวยนะคะ ผิวเป็นลุ้งเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ เหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ สวยมากนะคะ น่าใช้น่าเก็บ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี 2503 สภาพใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้ แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จโตหลังหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2517 ออกวัดผาทั่งจังหวัดอุทัยธานีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ร่วมเสกกระไหลทอง เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ สวยมากนะคะกระไหลทองเต็มเลยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จโตหลังหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ปลุกเสกพิธีใหญ่ปี 2515 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามร่วมเสก สภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ไหมคะพระสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระร่วงรางปืนนะคะวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะจังหวัดเชียงใหม่สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยมากนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลังหนุมานเชิญธงหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินปี 2547 นิยมเนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ตอกโค้ดนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อเพี้ยนสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหน้าเสือหลังรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเนื้อผงสภาพสวย เนื้อผงนะคะแต่สวยมากค่ะ ไหมคะเจ้าของเดิมคงเก็บไว้อย่างดีนะคะด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ สวยเดิมค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับหน้าเสือหลังรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะเนื้อผงองค์นี้สวยๆก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ150เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี 2517 ฉลองศาลาเจ้าแม่สุชาดาสภาพสวยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงแต่สวยนะคะสวยเดิมค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหินหยกแกะอาจารย์วิริยังวัดธรรมมงคล สวยมากเลยนะคะ เป็นหินหยกนะคะสำหรับองค์นี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับพระหินหยกนะคะอาจารย์วิริยังสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณเนื้อสำริดเก่าไม่ทราบที่ น่าใช้น่าเก็บนะคะเก่านะคะถ้าท่านใดชอบของเก่าก็จัดไปเลยนะคะกับพระชัยวัฒน์เก่าๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระชัยวัดเก่าๆ เดิมๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักกระไหลทองหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเลี่ยมพลาสติกเดิมๆพระสวยน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับนางกวักหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเพราะพระสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับนางกวักหลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมเก่าเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อเปิ่นหลังจานอักขระยันวัดบางพระจังหวัดนครปฐม เป็นรูปภาพที่สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะนำไปเลี่ยมนำไปห้อยสุดยอดเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระนะคะ ค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อเปิ่นนะคะสวยๆเดิมๆบานนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับรูปสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินกุวัดนางชีกรุงเทพหลวงปู่เอี่ยมปลุกเสก พระสวยพระเดิมนะคะ เป็นพระกุนะคะสำหรับองค์นี้ หายากนะคะเดี๋ยวนี้พระกุก็ไม่ค่อยจะเจอไม่ค่อยจะเห็นแล้วค่ะ ค่ะสำหรับพระกุนะคะนางชีองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ หายากค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิมพ์เสียนโล้นเนื้อชินหลวงพ่อเนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีพิมพ์สองหน้า เก่ามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะก็จะเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่เนียมวัดน้อยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักไม้แกะปิดทองเก่ามากไม่ทราบที่ นะคะน่าเสียดายแต่เก่ามากเลยนะคะ ลงรักปิดทองสวยเดิมค่ะเห็นไหมคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะ เป็นเนื้อไม้แกะนะคะแกะเก่าแกะสวยนะคะ ค่ะสำหรับนางกวักไม้แกะปิดทองเก่ามากไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือไม่ทราบสำนักสภาพใช้นะคะมันมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ทราบสำนักนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะได้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับเสือไม่ทราบสำนักนะคะสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศกระไหลทองเลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีสวยเดิมสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดรับไปนะคะก็สามารถนำไปขึ้นคอนำไปใช้ได้เลยค่ะ องค์พระพิฆเนศก็สวยกรอบทองไมคอนก็สวยดูดีน่าใช้น่าเก็บค่ะค่ะสำหรับพระพิฆเนศกระไหลทองเลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้ สวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยทั้งพระสวยทั้งกรอบนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมสวยๆเดิมๆเลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับของสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมใหญ่กระไหลทองหลวงพ่อแดงวัดแก้วแจ่มฟ้ากรุงเทพปี 2516 สภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ กระไหลทองสวยมากนะคะ เลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นขอได้เลยค่ะค่ะสำหรับเหรียญกลมใหญ่กระไหลทองนะคะเลี่ยมพลาสติกอย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จขอบกระด้งหลังเจาะหูห้อยหลวงปู่นาควัดระฆังปี 2595 กรุงเทพ สวยเดิมนะคะขึ้นชื่อว่าสมเด็จนะคะมูลค่ามากมายนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ เก่ามากนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จขอบกระด้งหลังเจาะหูห้อยหลวงปู่นาคสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดเศียรบาทหลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 กรุงเทพ เก่ามากนะคะองค์นี้แตกลายงานะคะเนื้อเก่าเนื้อแก่งเลยนะคะเนื้อจัดค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับสมเด็จเก่าๆเดิมๆเห็นไหมคะแตกลายงาเก่ามากนะคะพระบ้านเลยนะคะสำหรับองค์นี้ น่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จพิมพ์อกคุเสียนบาทนะคะ เก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับของเก่าๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระอุปคุตมหาอำนาจมหาเศรษฐีหลวงพ่อปกรณ์วัดถ้ำผาดิน องค์ต่อไปก็จะเป็นพระอุปคุตมหาอำนาจมหาเศรษฐีหลวงพ่อปกรณ์วัดถ้ำผาเดินจังหวัดสกลนครเนื้อทองฉนวนต่อโค้ดหมายเลข392กล่องเดิมๆ สวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์ด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากนะคะรายละเอียดสวยนะคะศิลปะสวยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระนั่งนะคะ สวยมากนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะ ใต้ฐานก็จะตอกนะคะ9มหาเศรษฐี9392นะคะหมายเลข สวยค่ะสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระอุปคุตนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปกใบมะขามรุ่มรวยเงินล้านหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี 2556 ครบชุดกล่องเดิม ค่ะ1ชุดก็จะมีด้วยกัน3องค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะก็จะเป็นด้วยกัน3องค์นะคะพระปกนะคะกระไหลทองกระไหลเงินแล้วก็ทองแดงนะคะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเหมือนกันนะคะสวยเดิมค่ะ รวยเงินล้านนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมพระเล็กๆนะคะน่ารักค่ะ ค่ะสวยมากนะคะสวยทั้ง3องค์นะคะเดิมๆในกล่องเดิมเลยค่ะค่ะสำหรับพระปกใบมะขามนะคะรุ่นรวยเงินล้านสวยๆเดิมๆครบชุด3องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ1ชุดได้ถึง3องค์แค่400เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์111 ปี ปี 2552 กล่องเดิม1ชุดมี2องค์นะคะพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมสวยมากเลยนะคะเป็นเนื้อผงนะคะแต่เดิมๆเลยนะคะอยู่ในกล่องเก็บกล่องเก่าเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะพระสวยพระคมมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระผงเจ้าคุณนอนะคะชุดนี้2องค์ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะคุ้มสุดคุ้มนะคะกับราคาเบาๆได้ถึง2องค์เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปิดทองในพิมพ์วัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2535 สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากนะคะปิดทองในพิมพ์นะคะ สวยมากนะคะพระสวยจริงๆค่ะเดิมๆนะคะ ไม่ได้ใช้นะคะอยู่ในกล่องเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าแม่กวนอิมปิดทองในพิมพ์วัดบวรนิเวศนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงพ่อโสธรกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2538 กล่องเดิม สภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะคะ สวยมากค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพระสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับพระหลวงพ่อโสธรนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือรุ่นหนึ่งวัดมาบใหญ่จังหวัดตราดสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆค่ะเป็นรุ่นหนึ่งนะคะสวยมากนะคะกระไหล่ทองนะคะสำหรับองค์นี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมจะใช้จะเก็บจะโชว์ได้หมดนะคะค่ะสำหรับเสือหล่อรุ่นหนึ่งวัดมาบใหญ่นะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาเศรษฐีใหญ่หลวงปู่คำบุวัดกุชมพูรุ่นอายุวัฒนะ90เนื้อนวะหน้ากากสำริด สวยมากนะคะเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะซีนมาเดิมๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อนวะนะคะแต่หน้ากากสำริดนะคะ สวยจริงๆค่ะสวยมากนะคะสำหรับองค์นี้ รูปทรงสวยองค์พระสวยแล้วก็ กิฟเลยนะคะใหม่สวยค่ะสวยมากๆค่ะ สวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาเศรษฐีใหญ่หลวงปู่คำบุนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนอย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง และเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ